กกรรมความเพียม่คูหกแันที่ยีสมีนาคัที่เจ็ดปดนที่สบบที่แปดตั้งมาจากกองทัพสุดเอวเมตุตังเอกังแะไม่ยัว่าาวงสยาอ่าอาิตยดนีเกตกพะกบาแต่ะี่เครัวมันตจิตแตวเมยี่ครเวอันตาบบาสิเตนะวะเติตัมพายโยจายางกาเมตุกา ສະບູການນີ້ການີ້ໂຍກໂກຍິນາກົມມະລຸດຈະນີກວ່າໃຫ້ໂອມານາດີໂດດາຍາມາດາຍາໃຫ້ໂອກໍທຸກກໍອະນະທີ່ຢູ່ອັນນັ້ນໄດ້ລືເກໆພິດາເດອຸໂພອັນເດພະໂລບາກັມມະມາຈິມາປະຕິປະພາຄະທາກເຕນາເພດສາອຸທາສາ ಯಯ ಸಂಪೋದನಯ ನಿಭಾಯಯಂತಮದ ಯೋಗನಾ ಚ ಆಸಾಪಿ ಕವೇ ಮಧ್ಯಮವದಿಪಾನ ತಾನ ತೇನ ಅತಿ ಸಂಪತ್ತುನ ವಯನ ಪರಿಯವನ ಸಂಪೋದನಯ ನಿಪನಯ ನವದತಿ ಅಯಮೇ ವಾಹರಿ ಯೋಗಂ ತಾದಿ ಕೋ ಅಪೋಕೇಯಾರಿ ತಂಗನ ಅತಿ ತಂಗನ ಅಮೋ ಕೋ ಸಮಾನಮನೆ ಸಮಾನ ಚು ಧರ್ಮಯಮದನ ಅತಿ ತೇನ ಮಚನ ಕೋ ಕಾಪಿ ಕವೇ ಮಧ್ಯಮವದಿಪಾನ ತಾನ ತೇನ ತಥಾ ಜವಾ ಯಾರಾ ಲಯಯನ ಬಲಯ ಧರ್ಮಪಯನ ನಿಭಾಯಯ ಸವಚತಿ อาตะขอยปานน้ำ <Mile> พิเเวทุกขาที่เรีนชาติทุกขาว่าติดทุกขาว่ม่นอนตทุกขาโกับิเศว่าตงอ่านตัวภาษาว่าท้ขาไปอีกจะไปโยทุกขอพเพกวทุกขอนีว่าตั้ิดปาทงเีนน้าประจุปทานาทุกขาให้สังโคก็นพิเวทุกขารื่องที่จะจัดจัดานพัฒนาพัฒนาพัฒนาัฒนัฒนาพัฒนาพนานาพัาทัาพัาพัฒทางไหนาพันาพันัฒพิเว กกนี้ระดอปะานญาติานาิทะสนะอะโทจะโกปะนิโกวุงเตปนาทะลยอุกมะนะาพิจเวทุกข์ผ่านนึดโดระธรมีปฏิปานสิวิะเรวิญญาณาโกมะโอเสียที่ทางรมะที่มะรมะต่รรมะว่าจธรรมะต่มะิโกรมะลมโตมะมะมาธิเตถิธรรมะสมาธิทางขอให้เตวิกจาวิุเณนับนรู้สกม โสภกัลปิยานังอธิปัญญาตัยสาตัปปะติยารโกรธจิตังกว่าปณีธังรูปังอายสะติวิญญาณติเมวิกขะเณบุคคละนานุเสตุโสทะเมสุตะกุรุญานังสุวิญญาณะเลตุภิชชาอะดับิอะโลโกที่ทั้งโภปะณีธังรูปังนี้สิทธิเทวิญญาณติเมวิกขะเณบุคคละนาทุกขะสัมปิสุตังวิญญาณังคติวิญญาณะภิชชาตะติยารโกรธะวะติอีถัง ทุกครั้งในมุสยโยนี้จะเทวิิกรเบบุเบนานุสุเทโสทวิโสจักคุ้มเจานางไดที่ปัญญาได้วิจาณาไท้ติจาราโทกโอได้ที่ต่างโผล่ปจานีฐานุพาทในุสยโยนี้ะเทวิบิกรเบบุเบนานุสุเทโสทมิโสจักคุ้จานางที่ปัญญาได้วิชาัณาได้ิาราโลกโอไดที่ต่ง ทุกขานิโรธโดดเรเสนิเววิเวเวนานุเตโสตมเมสุจาโยยานังเตวิปัญญาตวิชชาตัพพิหาโรโภจะติสังโฆวาณีตังทุกขานิโรธโดดเรเสนิเววิเวเวนานุเตโสตมเมสุจาคุนะนัตถิยานังเตวิปัญญาตวิชชาตัพพิหาโรโภจะติสังโฆวาณีตังทุกขานิโรธโดดเรเสนิเววิเวเวนานุเตโสตมเมสุจาคุนะนัตถิยานังเตวิปัญญาตวิชชาตัพพิหาโรโภจะติสังโฆวาณีตังทุกขานิโรธโดดเรเสนิเววิเวเวนานุเตโสตมเมสุจาคุนะนัตถิยานังเตวิปัญญาตวิชชาตัพพิหาโรโภจะติสังโฆวาณีตังทุกขานิโรธโดดเรเสนิเววิเวเวนานุเตโส กูขังนี่รอตันี่อยกงเช่นตานี่รอต้องมีปฏิทัยส่วนเดี๋ยวนี้ตัวเองตัวเป๋นานี่เลยสุดทันเป็นสุงจ <eterm Gore> ับคุ้มไ้ที่งานได้ที่ปัญญาได้วิชาได้ที่หาโลกจอได้ที่ต่างก้อป่านี่สังทุกยานี่รอต้องมีปฏิทัยส่วนเดี๋ยวนี้ตัวเองตัวเป๋นางนี่เลยสุดทันเป็นสุดจับคุ้มไที่ยานได้ที่ปัญญาได้วิชาได้ที่หาโลกได

นาเมต่านาโมท้าสิหิอุปาเมวิมุติอาญามติมานาติตาทานิอุตตางโรติธรรมโอจารัววาราตะมานะไปตะนิยยาว

เกิตุลาโหติที่กเมะรทวานางเทวนารุานางโวะวะวรุานางุดานิธินิ้ยเดวโคเดวายันติวตาโคโคทะโยติตียหังไอ้ว่าตมโคทะโยติวามานาโรสี